สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับมื้อนี้กลับมาพบกับนำเชียร์ พารวยเนาะพี่น้องเนาะแนวทางลาวพัฒนาของพ่อเสริฐครับผมครับเลขวิ่งเลขเด่น ตัวเด่นตัวร่องตัวกันของพ่อเดินดีเด้อครับผมครับจังไดกะมารับชมกันในงวดวันที่ สิบเก้า เมษายนครับผมตามเป็นแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเลขลาวพัฒนากับพ่อเสริฐนำเชียร์ พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมไปรับชมรับฟัง กันเลยเนาะพี่น้องเนาะว่างวดนี้พ่อเสริฐจะได้มาตัวใดครับผมลาวพัฒนาครับ พ่อเสริฐครับนำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อเสริฐครับผม
ครับผม ครับผมครับผม
ครับ เป็นยังไงเนาะพ่อครับผมเลข อ่าเทิงเลขใหญ่เลขลาวครับผม
อืมอืมอืมเอา
แต่ว่าเลขลาวก็ หยุดไปสองมือครับผม
ยังว่าหยุดสองมื้อก็
หยุดครับ
คันมันไปตามแนวทางเก่ามันก็บ่น่าจะเกินความคิด
ครับผมก็คือ
พอพอมันมันก็หยุด
คำนวณตามสูตรที่ออกวันที่สิบสองมาพอ
แม่นคำนวณตามสูตรเดิมนั่นแหละ
ครับผม
มันสิไปไหนก็ก็แล้วแต่มันแต่ว่าที่ไหนเขาก็ตามไปตามสูตรมันนั่นแหละ
บ่ได้ยึดกำลังวันเนาะพอเนาะ
ว่าบ่เกี่ยวกับรางวัลนี่บ่ได้เกี่ยวกับคนนี่
ครับผม ครับ
เพียงแต่เฮาเฮาก็อาจว่าสิบ่มีความมั่นใจเต็มร้อยคือจังเฮาเฮ็ดซุมื้อจังซี่นะ
ครับ <laughs> หยุดไปหลายมือนะครับผม
อ่าจุดสงกรานต์
ครับ
เอาบอกเอฟ
เอา
ซี เพิ่นโลดบ่เที่ยเพิ่นติดตามเฮา
ครับมาตามกันต่อครับผม
ครับผม
งวดวันที่สิบเก้าแล้วพอครับผม
ครับสิบเก้า
สิบเก้าครับผม เมษา ครับ ตามต่อแนวทางลาวพัฒนาพ่อเสริฐเลขวิ่งเลขเด่นครับผม
ครับผมอ่า สำหรับลาวพัฒนาวันที่สิบเก้าเนาะ
ครับผม
อ่า พ่อเสือเขียนไว้หลังสงกรานต์เนาะอ่า
ครับ
อ่าวิ่งเด่นแปด
วิ่งเด่นแปดครับผม
รองสี่
รองสี่
กันสอง
กันสองครับผม
อ่าตอนนี้ปัก ปักหลักสิบ
กักสิบครับผม
ปักหลักสิบนี่ให้แปดกับสี่
แปดกับสี่ครับ
ปักหลักหน่วยนี่ ให้ ให้สองกับ สองกับหก
สอง
สองกับห้าสองกับห้า
สองกับห้าครับผมครับผม
สองกับห้าเออหลักหน่วยสองกับห้า
หลักหน่วยสองกับห้า
โอเค บัดที่นี่จับคู่
จับคู่บนล่างครับผม
เอ่อจับคู่นี่ แปดแปดสี่สอง
แปดแปดสี่สอง
แปดสองสี่สี่
แปดสองสี่สี่
เจ็ดหกสี่ห้า
เจ็ดหกสี่ห้า
ศูนย์สี่แปดหก
ศูนย์สี่แปดหก
สองห้าศูนย์สาม
สองห้าศูนย์สาม
อ่าบัตรที่นี่อ่าตัวสำคัญมันนี่ ตัวสำคัญมันนี่ไม่ที่อยู่
ครับพ่อ
ที่สองกับ ศูนย์สาม
สี่สองกับศูนย์สามครับผม
ครับผมถ้าถ้ามันจะมาหลักแปดนี่มันก็น่าอยู่ประมาณแปดแปดกับแปดสอง
ถ้าแปดมาจะเป็นแปดแปดกับแปดสองครับผม
แม่นแม่นถ้าแปดมา
ครับ
ถ้าถ้าถ้าสองมานี่ถ้าสองมานี่อ่าบ่เป็นบ่เป็นสองสี่สองห้าขนาดจะเป็นสองสองประมาณนี้แต่ว่าสองสองเขาบ่ได้ลงให้เพราะว่ามันมันเบิ่นมาหลายมือแล้วบางทีมันอาจจะไปเบิ่นสูง
ครับผมเบิ้ลแปดแปด
อืมน่าจะเบิ่นสูงแต่ว่ามันกับมันก็อยู่สองมันยังติดมาแห้งอยู่แต่ว่าพอเสร็จก็มั่นใจแล้วครับมันสองมานี่สองมาหลักหน่วยนี่อ่าเลขเลขตัวหนามันมันมีเป็นไปได้ก็คือศูนย์สองสองสองแปดสองประมาณนี้แหละให้มันสองมาหลักหน่วยดิ
ครับผม อ๋อครับ ครับผม
อ่าแต่ว่าก็เอาเอาตามนี้ละ
ครับ
เอาจับชุดเลขสามตัว เอฟ ซี เพิ่นนำจากสี่หาง
สามตัวครับผม
อ่าศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
แปดห้าสอง
แปดห้าสอง
สี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์
เอาเป็นสี่ศูนย์สองก็ได้ครับเอาครับเอาตัวนี้เพราะมันใจว่าสองสิมาหลักหน่วย
ครับผมสี่ศูนย์สองครับผม
สี่ศูนย์สองเออ
หอมตรงๆไปแล้วนะพ่อเนาะ
สี่ศูนย์สองแล้วก็ห้าสี่สี่
ห้าสี่สี่
ครับผม
ครับ
อ่านี่คือแนวทางลาวพัฒนา
ครับพ่อ
ถ้า ถ้า เอฟ ซี เพิ่นจะเอาไปเอาไปแล่นนี้พอเสิร์ชจะให้แล่นแล่นสอง
อ๋อ ครับผม วิ่งรูดสอง
มัน มันมันเป็นมันมันเป็นตัวกันนะแต่มันมีความสำคัญอยู่
ครับผม
ตัวเด่นมันเป็นตัวเด่นมันเป็นแปดคนตัวเด่นมันแต่ว่าตัวสองตัวกันบางทีมันไปหลายมือบางทีมันหยุดหลายมือบางทีมันพลิกโผ
ครับผม <laughs> ครับ เอาสองครับผมตัว
เออ
ตัวที่ว่าพ่ออยากให้วิ่งครับผม
แม่น
ครับ
ลองสองน่าจะมาแห้งก็
อืม ครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะสำหรับเลขสามตัวพอมีแบบ อันตัวเด่นป่ะครับผม ตัวขีดเส้นป่ะครับ
อ่าสำหรับสามตัวนี้จะใครเน้นไปอยู่ที่สี่ศูนย์สองหั่นล่ะ
ครับผมสี่ศูนย์สอง
แม่น
สี่ศูนย์สองครับผม
เพราะว่าพอตัวนี้มันคิดแล้วคิดอีกกลับไปกลับมาอยู่นี่ว่าจะเอาสี่สองหรือว่าจะเอาสองศูนย์หรือว่าจะเอาศูนย์สองนี่ก็เลยก็เลยแบบพลิกมาแบบว่าเอาเอาสี่ศูนย์สองเลย
ครับ อ๋อครับผม
พอต้นตัวนี้คิดแล้วคิดอีกนะว่าได้รับว่าได้รังได้คือคือตัวอื่นนี่คือพันตัวโลจังศูนย์แปดแปดจังห้าแปดห้าสองจังห้าที่สี่นี่พันตัวโลว่าได้ว่าได้คิดมากแต่ว่าตัวนี้มันคิดมากนะ
ครับ
ตัวสี่ศูนย์สองนี่
ตัวอาจจะเป็นตัวไฮไลท์ของช็อตเด็ดก็ได้เนาะพอเนาะ
อ่าเพราะว่าเพราะที่ว่าสั้นอ่า
สี่ศูนย์สอง
ฮานอยมื้อนี้เมื่อวานมันมันปิดปิดศูนย์ศูนย์นะมันมันอาจจะพลิกคือมื้อนี้มันพลิกมาแล้วว่ามื้อมื้อนี้มันก็มาศูนย์สองเหรอมันอาจจะพลิกไปใส่กันน่ะ
พลิกไปเล่าต่อทีครับผม
พวก แม่มันเคยเปลี่ยน
<laughs> ครับผม เอานี่แหละครับผม
กะบ่กับบอก เอฟ ซี ว่าบ่ทันบ่ทันมีความมั่นใจปานใดดอกงวดนี้แต่ว่าคันเฮ็ดมือต่อมือมือต่อมือน่ะมีความมั่นใจอยู่
โอ้นี่ครับผมคำนวณไว้ขามไปสองมือเนาะพ่อเนาะขามไปสองงวดที่บ่ออกครับผม
แม่นแม่นแม่น แม่น บางที่เขาให้เขาเขียนตัวเลขได้เขาก็บอกจัตว่าที่ไหนเขาเฮ็ดตามข้องเขานั่นล่ะ
ครับผม
เฮ็ดตามข้องแต่เขามันก็บ่หลุดเด้ล่ะแต่เฮ็ดตามที่เฮ็ดมาก็แม่นที่ขามไปเรียกมือมันก็บ่หลุดเด้
เอาครับพ่อลองเบิ่งครับผมเป็นแนวทางเบิ่ง
ครับครับ
ครับพ่อ ครับเอาลูกเก่ามา
เอาไอเอฟ ซี เป็นตัวฟันสำหรับแนวทางของพ่อเสริฐ
ครับผม ครับพ่อ ครับขอบพระคุณพ่อเสริฐครับผมครับ
ครับผมครับผม
ครับพ่ออยู่ดีไม่แห้งครับผมสวัสดีครับ
ครับ ผมครับผม
เอาครับพี่น้องครับผมแนวทางเลขของพ่อเสริฐลาวพัฒนากะได้มาแล้วเด้อครับพี่น้อง ครับงวดนี้พ่อก็ให้ อาเด่นแปด รองสี่กันสองแต่ว่าสองนี่เป็นตัว ตัวเด่นเลยเนาะพี่น้องเนาะครับ หลายๆงวดที่ผ่านมาตัวกันของพ่อก็ กลายเป็น พระเอกหลายงวดแล้วครับผมงวดนี้ กันสองเด้อครับผมพ่อก็อยากให้วิ่งตัวนี้ครับผมครับส่วนเลขปักหลักสิบมีแปดกับสี่ครับพี่น้องเนาะครับหลักหน่วยก็เป็นสองกับห้าครับผมครับ พอจับคู่มาให้กับมีตัวเน้นอยู่สี่หางนะครับผมเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์พารวยสี่อ่านเฉพาะตัวเด่นครับพี่น้องเนาะ ก็คือแปดแปด สี่สอง แปดสองแล้วก็ ศูนย์สามครับผมครับ ในเลขสามตัวก็มีสี่หางเช่นกันครับผมมีศูนย์ แปด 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 ห้า สอง สี่ ศูนย์ สองแล้วก็หาสี่สี่ครับผมครับ เอาถ่ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกหวยรวยเงินลาวพัฒนาไปนำกันเด้อครับผมสิบเก้าเมษายนหกสิบหกเวลาสองทุ่มครึ่งลาวพัฒนาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ